ก็ขอเจริญพร ก็อยากจะเล่าทำความเข้าใจกับญาติโยมนิดหนึ่งเกี่ยวกับประวัติของวัดศรีธรรมาราม หรือวัดลิง จริงๆแล้วตามตำนานนั้นมันเป็นวัดที่เก่าแก่ ตามประวัติก็ วัดเกิดขึ้นก็ปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบก็ประมาณสี่ร้อยกว่าปี แต่ทีนี้ในสมัยนั้นก็มันจะมีเมือง ชัยบุรี ซึ่งตอนนี้ก็มีแต่ชื่อ เนาะหัวเมืองของพัทลุงก็ได้ย้ายออกไป หลายปีและก็ไปหลายที่ เพราะฉะนั้นตามตำนานของวัดเนี่ย จะมีสถานที่สำคัญที่ เรา ลูกหลานรุ่นหลังได้สืบทอดกันมาและพอมองเห็นอยู่ก็หลายที่ด้วยกัน คือ หนึ่งที่สำคัญก็คือถ้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามโบราณกาลที่เล่ากัน ตอนนี้ก็มีญาติโยมได้ขึ้นไปชมกันเยอะอันนี้ส่วนหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของวัด ปกติแล้วหลายคนก็ เข้าใจในคำของว่าลิงนี่ผิดๆอยู่เพราะงั้นก็อยากจะบอกว่า คำว่าลิงคือคอควายการันนะถ้าเราสันนิษฐานตาม หลักของโบราณคดีก็น่าจะเป็นชุมชนเมืองนะถ้าดูตามรูป เพราะจริงๆเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยก็คือสมัยก่อนนั้นเขาเรียกว่าเมืองตามพรลิง ทีนี้ความหมายของคำว่าลิงนั้น บางคนก็เข้าใจผิดนะ ทีนี้วัดนี้ก็เช่นเดียวกันแหละ เพราะคำว่าลิงนี้ก็คงจะเป็นชุมชนเมือง เพราะโบราณสถานในที่ต่างๆดังที่เห็นกันก็คือมีพระเชื่อเมือง ปรากฏอยู่แล้วก็ แม่น้ำคลองเมือง ทีนี้ในสระน้ำแหล่งใหญ่เขาก็เรียกว่าในตึก ตามตำนานก็ก็จะเล่าขานบอกไว้ว่ามีสำเภาค้าขาย นะซึ่ง มันก็เป็นร้อยร้อยปีแต่โบราณสถานนั้นนี้ก็ยังมีหลักฐานเก่าๆปรากฏได้เห็นอยู่มั่งเช่นเสากระโดงเรือสองต้น อันนี้หลักสำคัญส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีดงอโศกนะดงอโศกเนี่ยต้นอโศกก็ปรากฏเป็นไม้เก่าแก่อยู่ เป็นอนุสรณ์สถานของเมืองชัยบุรีสมัยนั้น ทีนี้ในส่วนของวัดนี่ก็มันเป็นที่แปลกอัศจรรย์อยู่หลายที่ เหมือน ในถ้ำใหญ่ๆและอีกอย่างหนึ่งในวัดเนี่ยโบราณคดี ก็ได้มาสำรวจ ของโบราณเราก็เจอกัน ไอ้ที่เก็บไว้ได้มั่งนะแล้วก็มอบให้ญาติโยมไปมั่งก็มีอยู่หลายที่หลายส่วนด้วยกัน ดังที่ปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้ก็อยากจะบอกฝากเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ที่ยังไม่รู้จักบางทีได้ยินแต่ชื่อว่าวัดลิงอ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนถ้าเรามาพัทลุงก็จะ มองเห็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือภูเขานะเขาเรียกเขาเมือง ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของตำบลชัยบุรีและ ตำบลพนมวัง ติดอำเภอควนขนุน ถ้าเราขี่รถสายเอเชียเราก็มองเห็นภูเขาลูกนี้โดดเด่นนั่นคือภูเขาเมือง นะเขาเรียกเขาเมือง ซึ่งเป็นที่มาของ จังหวัด จริงๆถ้าเรามองตามรูปตามโบราณคดีที่ปรากฏบอกไว้ว่าเราจะมองไปที่เขานี่ก็จะเห็นเป็นอักษรพอทออยู่ที่เขา และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งจะเป็น ที่โดดเด่นอยู่ก็คือ เหมือนหลักนะเหมือนหลักซึ่งโด่ขึ้นมา จริงๆแล้วตามตำนานเขาก็เล่าว่าตรงนี้คือ เป็นหลักช้างนะคือพัทธะก็หมายถึงว่าหลักช้างนั่นเอง นะในโบราณที่เราสืบทอดสืบกันมานะพอที่จะประจักษ์ได้มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นส่วนต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะบอกฝากญาติโยมทั้งหลายที่พอ ทราบข่าวได้มั่งแล้วแต่ยังมาไม่ถึงนะก็อยากเชิญชวน นะให้เข้ามาชมซึ่งเป็นสถานที่โบราณสำคัญมันก็มีจุดหลายจุดที่เราเนี่ย พอที่จะ สืบทอดได้โดยเจตนาในส่วนต่างๆถึงถ้าเราจะเล่า นะก็คง มันลำบากหน่อยหนึ่งเพราะเราก็มารุ่นหลังหลายชั่วคนมาแล้วล่ะ แต่ถ้า เเรา อยากจะ ชมสถานที่นะซึ่งเป็น สถานที่โบราณคดีเมืองเก่านะเขาชัยบุรีเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่ปรากฏโดดเด่นให้เห็นนี้เราก็พอที่จะสืบทอดเจตนาส่วนต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยากจะ เชิญชวนญาติโยมที่รู้ข่าวแล้วก็ได้มาเยี่ยมชมกันและอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ที่วัดเนี่ยเมื่อก่อนนะร้างอยู่หลายปี ซึ่งอาตมาก็ได้ ลงมาอยู่ก็ประมาณ เกือบยี่สิบปีนะสิบเก้าปีกว่าๆก็ยี่สิบปี แต่วัดนี่จะร้างอยู่นะ ทีนี้ก็ดำเนินการ พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่ง ช่วงสี่ปีที่แล้วนะก็ได้มีญาติโยมนักบุญที่มีกุศลศรัทธา ร่วมด้วยช่วยกันก็หลายคนด้วยกันนะจริงๆแล้วก็ถ้าจะเอ่ยชื่อก็ คงจะไม่หมดนะ ได้ตั้งใจพัฒนามาตามลำดับ นะเป็นการ สร้าง ตั้งแต่องค์พระรัตนมุนี อย่างที่โยมบางคนก็ได้เห็นแล้วแหละ เรื่อยมาจนอุโบสถอะไรต่างๆก็สำเร็จไป อันนี้ส่วนหนึ่ง ทีนี้ในขณะนี้ ทางวัด ซึ่งมีญาติโยมและอาตมา ก็ได้ มีดำริ ร่วมกันพูดคุยว่าจะสร้าง สิ่งสำคัญไว้ในวัดสัก อย่างหนึ่งก็คือ เจดีย์ นะทีนี้เมื่อคิดได้ตอนนี้เราก็ได้เริ่มดำเนินการสร้างไปแล้วประมาณ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งรัตนเจดีย์ของเราก็ลุล่วงไปได้เยอะซึ่ง ยังอีกไม่กี่วันก็จะอัญเชิญพระ อัฐทิศทั้งแปดขึ้นสู่ยอดเจดีย์เพราะงั้นในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะฝากโยม ทั้งหลายไว้นะที่รู้ข่าวแต่ยังมาไม่ถึง ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยือนนะในวัดได้ ซึ่งตอนนี้การไปมาก็คงไม่ยากละเมื่อก่อนนี้มันเป็นถนนลูกรังแต่เดี๋ยวนี้ถนนก็ลาดยางหมดแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะสังเกตวัด นะว่าจะอยู่จุดไหนก็ดังที่บอกกล่าวไว้ข้างต้นว่า เรามองมาทางทิศตะวันออกเราจะเห็นภูเขาโดดเด่นอยู่นั่นคือเขาเมือง เขาเมืองวัดก็อยู่ติดกับเขา เราก็มาได้ง่ายการสัญจรก็สะดวก ก็อยากจะฝากญาติโยมทั้งหลายเอาไว้ว่า ถ้าเรา อยากจะแวะมาเยี่ยมเยียน การเดินทางก็คงไม่ลำบากแล้วแหละไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ยังลำบากเยอะ เรามองเอายอดเขาที่โดดเด่นเป็นสำคัญและเราก็จะมาถึงวัด เพราะในส่วนตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนเพราะการที่สร้าง เจดีย์ในจุดนี้ก็อยากจะบอกกล่าวไว้นิดหนึ่งว่าการสร้างก็ยากนะมันเป็นการสร้างยาก แต่ก็คงไม่เกินกำลังศรัทธาของญาติโยมนะผู้มุ่งหวังที่จะสร้าง บุญกุศลในส่วนนี้เพราะตอนนี้เราก็ไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ นะทีนี้ถ้าใครรู้ข่าวยังไม่ได้แวะเวียนมาเยี่ยม ก็อยากจะเชิญชวนนะเพื่อให้เกิดเป็นกุศลศรัทธาในส่วนหนึ่ง และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้อนุรักษ์ของเก่าก็คือเมืองเก่าเขาชัยบุรีนั่นเอง เพราะฉะนั้นในส่วนต่างๆเหล่านี้ก็ถ้าจะหารายละเอียด นะโยมก็ค่อยแวะเข้ามาเยี่ยม นะไปเที่ยวไปชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆซึ่งมีอยู่หลายที่ด้วยกันนั่นคือตำนาน ของเมืองเก่าเขาชัยบุรีและวัดศรีธรรมารามหรือวัดลิง ที่สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากโยมและก็ขอให้โยมทั้งหลายเนี่ย ที่มีใจเป็นกุศลก็จงพบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ